ป๋าทำงานไหมน่ะทำงานไหม ทำงานทำงานจ้า โอเคนะคะหวานหวานจริงนะคะพี่จิ๊บนะคะน้องจิ๊บตอบกับประวันแน่แน่ไม่รู้ได้ไงตาตามหาคนน่าจะเป็นที่ที่น้อง นะคะ อ่าพี่จิรกิจมาช้าก็ยังมานะใช่นะคะพี่จิรกิจคนรอ นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะที่มาส่งพลังรักพลังบวกกำลังแรงใจป้าบ้านก็ตอบกับน้องจิ๊บแม่นแล้วนะคะน้องจิ๊บนะจ๊ะ แล้วก็อ่าใครที่ยังไม่รู้จักกันนะคะเข้าจับมือเกี่ยวก้อยกันได้เลยจ้าใครที่เพื่อนยังไม่เต็มนะคะก็เอาเพื่อนในในบ้านน้องไปที่บ้านท่านได้เลยนะจ๊ะน้องยินดีต้อนรับเข้าสู่น้ำน้ำบ้านสวนที่สมปรารถนาทุกประการไม่ว่าคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะไม่ว่าเรื่องอ่าการงานเรื่องความรักนะคะขอให้สมปรารถนาทุกท่านถ้าน้องผู้พิมพ์หนุ่มใต้ในอีสานเนาะเปิดเปิดตาให้ขอบคุณค่ะ ห้าโมงครึ่ง อืมอืมอาทิตย์ละกี่รอบเพราะว่าน้องแอบไปมองตอนเช้าไม่เห็นนะคะพี่สมคิดตอบกับพี่มนุนก้อนคำสวัสดีค่ะพี่หนุ่มใต้ในอีสานตอบกับน้องพี่สมคิดพี่น้องจิ๊บ การเชื่อมต่อวันนี้น้องจิ๊บก็อยู่นานนะพี่น้ำก็ถามป๋าบ่อยๆจังรู้ว่าห่วงป๋าพี่ไปบ้านพ่อก่อนนะขอบคุณพี่ชายนะคะแล้วก็พี่มนุนช่วงนี้ครับทุกคนป๋าบ้านตอบกับหนุ่มตาเอ่อน้องจิ๊บได้เลยค่ะอยู่ข้างบนเนี่ยพี่หนุ่มใต้ในสารแฟนเพจหลายหลายหวานแล้วนะห้าดวงตานั้นน่ะ <laughs> โอเค นะคะป้าบ้านผมชอบเธอ นะคะโอเค โอเคโอเคผมนะคะน้องจิ๊บตอบกับป้าบ้านแม่นเลยนะคะ นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆพี่ๆแม่ๆป้าป้านะนะจ๊ะ นะคะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณนะพี่ไปบ้านพ่อก่อนนะขอบคุณพี่ชายนะคะแล้วก็พี่มนุนโชคดีครับทุกคนป่าบันตอบกับหนุ่มตาเอ่อน้องจิ๊บได้เลยค่ะคิดถึงตลอดไปโอเคน้องจิ๊บตอบกับน้องหนุ่มใต้ใช่อ่านไม่จบเลยก่อนเพราะๆ นะคะป่าบันตอบกับน้องจิ๊บครับ นะคะอาจารย์อินสตาแกรมสวัสดีค่ะหนุ่มอุบลก็มาหนุ่มใต้ก็มานะคะอาจารย์อินอ่าหนุ่มใต้ ฮึม เดี๋ยวนะแป๊บนึงขอทานน้ำแป๊บนึงนะ นะคะหนุ่มใต้ในอีสานตอบกับอ่าการเชื่อมต่อช้านิดนึงสวัสดีการเชื่อมต่อนะคะ สวัสดีครับผมแม่วงเดือน หายแวบไปเลยอ่ะคือแบบเอ้างงเลย มาตอบกับพี่โนโนสวัสดีจ้า นะจ๊ะ <coughs> ขอบคุณนะคะทุกท่านนะ พรุ่งนี้ก็จันทร์ถึงศุกร์อ้าวพี่คิดยังอยู่นะคะขอบคุณพี่คิดนะคะใครมาแล้วรอบสองเนาะเพราะว่ารอบแรกหลุด พี่สมคิดตอบกับหนุ่มใต้นะคะสวัสดีค่ะพี่มนูนตอบกับน้องจิ๊บก่อนก่อนคำน้องสาวนะคะ ฉันทวงมาส่งกำลังแรงใจจ้าจ้านะคะ อ่าพูดยังไม่เก่งแม่อย่าแซวอย่าแซวนะนะจ๊ะ แล้วก็อ่าใครที่ยังไม่รู้จักกันนะคะเข้าจับมือเกี่ยวก้อยกันได้เลยจ้าใครที่เพื่อนยังไม่เต็มนะคะก็เอาเพื่อนในในบ้านน้องไปที่บ้านท่านได้เลยนะจ๊ะน้องยินดีต้อนรับเข้าสู่น้ำน้ำบ้านสวย <laughs> นะคะ อ่าป๋าป๋าทำงานแล้ว <laughs> นนโนพี่นนนตามกับน้องจิ๊บก่อนก่อนน้องจิ๊บจ้า อ่าพ่อตาคนรุ่นใหม่ฝรั่งค่ะป่าบัน ขอบคุณพี่นูนที่มาทั้งสองรอบเลยเนาะรอบเมื่อกี้พี่นูนก็มาพักหนึ่ง น้องหนุ่มใต้เจน้ำสุขใจเนี่ยผม <laughs> ยิ้มทั้งวันอิ่มใจให้ <laughs> โอเคโอเคขอบคุณสำหรับคำคำกรอนน้องอ่านถูกไหมเนี่ย <laughs> นะคะ <coughs> ภาษาอะไรนะ สีน้องตาหวานๆนะจ๊ะ พูด <laughs> ไอไอพี่โนโนนะคะตอบกับพี่หนุ่มตาสวัสดีคุณอ๋อสวัสดีจ้าคุณนันนะคะพี่วงเดือนตอบกับพี่โนโนสวัสดีคุณโนโนค่ะพี่จีจีของน้องก็มาอีกหนึ่งท่านนะคะกำลังรับชมอยู่หนุ่มใต้เขินนะดูออก <laughs> ฮ่าฮ่าไม่ได้เขินนะคะแม่เกสรศรีโสภาส่งออกให้ขอบคุณค่ะรักรักทุกคนนี้ก็เกือบจะได้นั่นแล้วนะหลุดนะคะก็ปลิ้วนะ พอดีมีคนส่งข้อความมาน้องจะกดนะคะก็ไหนล่ะฮ่ายังไม่ไวเหมือนน้องจิมนะน้องจิมพูดไวกว่าพี่ณัฐพลหนุ่มใต้สวัสดีจ้าแม่วงเดือนตอบกับพี่มนุษย์ก้อนค่ะสวัสดีค่ะคุณมนุษย์ค่ะพี่สมคิดตอบกับน้องจิมจีราพรสวัสดีค่ะพี่หวานแก้วคำทากำลังไงป้านะจ๊ะพี่ณัฐพลตอบกับน้องจิมนะคะสีสกินยืนหนึ่งกำแพงเพชรก็นั่งมองเฉยๆก็ได้ <laughs> มองพี่ๆหล่อๆสวยๆหนุ่มใต้อ่าพี่ณัฐพลนะคะหนุ่มใต้นะคะกำลังรับชมอยู่นะคะแล้วก็พี่หนุ่มใต้นะคะป่าบานนั่งยิ้มเจ๊น้ำก็อินสิไอล่ะฮ่ายังไม่ไวเหมือนน้องจิมนะน้องจิมพูดไวกว่าพี่ณัฐพลหนุ่มใต้สวัสดีจ้าแม่วงเดือนตอบกับพี่มนุษย์ก้อนค่ะสวัสดีค่ะคุณมนุษย์ค่ะพี่สมคิดตอบกับน้องจิมจีราพรสวัสดีค่ะพี่หวานแก้วคำทากำลังแช่มวยบนไทยไก่ชนนะคะพ่อพ่อพ่อนะคะร้องเพลงเพราะนะนะคะสวัสดีรอบห้องค่ะมาอยู่ในทกสอ๋อ โอเคขอบคุณ <coughs> เมื่อก่อนนี้ตามหาเวลาเนาะ ตามหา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 นาฬิกา วันละสามรอบสี่รอบนะคะเนี่ย ฮึม เดี๋ยวนะแป๊บนึงขอทานน้ำแป๊บนึงนะ ไงป้านะจ๊ะพี่น้องตอบกลับนะซิมนะคะสีสกินยืนหนึ่งกำแพงเพชรก็นั่งมองเฉยๆก็ได้ <laughs> มองพี่ๆหล่อๆสวยๆกัน <laughs> นะคะพี่รัชพลตอบกลับพี่วงเดือนนะคะสวัสดีครับนะคะ ก็อีกนิดนึงก็จะสามสิบห้า เมื่อกี้หลุดนะคะยังไม่ถึงสี่สิบห้านาทีหลุดไปแล้วนะคะมารอบสองนะจ๊ะ <laughs> นะคะกำลังแบบพี่ๆมากันเนาะนะคะแล้วก็ อ่าจะหลุดอีกไหมเนี่ยไม่สงสัยไม่หลุดป่าบันทำงานก่อน นะคะทำงานก่อนได้เลยนะเป็นสองดวงตา นะคะเมื่อกี้พี่ๆไปกันแล้วเพราะว่าเน็ตหลุด ขึ้นใหม่รอบสองจ้า ก็สวัสดีค่ะให้หัวใจสีแดงมาเลยพี่วงเดือนตอบกับพี่ณัฐพลนะคะสวัสดีค่ะพี่น้องจิ๊บตอบกับพี่ณัฐพลสวัสดีจ้าพี่พล นะอากาศชื้น แล้วก็ฝนตกทุกวัน ใช่ที่บ้านน้อง น่าจะใช่ น้องจิ๊บตอบกลับมาบ้านน้องน้องรอเต้นหน้ารถแทนนะคะ <laughs> พี่ณัฐพลจิบตาเจ้าร้อนบอกตอนนี้จิ๊บตาเจ้าร้อนบอกตอนนี้ เหลืออีกสองนาทีนะคะเออสามนาทีนะน้องขอเลยนิดๆนะคะแม่วงเดือนสวัสดีค่ะพี่คนตอนคนรุ่นใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่น้ำน้ำบ้านที่สวนอย่างเป็นทางการทุกท่านเลยนะจ๊ะนะน้องเปิดบ้านนั้นที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะไม่ได้ใช้แอป ไม่ใช่ไม่ได้ใช้แอปเลยนะคะเปิดตาให้เนาะนะคะไม่เป็นไรเพื่อนๆก็มาเดี๋ยวพี่ๆเขาก็มา เมื่อกี้พี่ๆนะคะป๋าบอกตัวย่อหน่อยสิอ่าบอกตัวย่อหน่อยสิอาจารย์อินสตาแกรมส่งออกไปแล้วครับขอบคุณค่ะ เอาป๋า <laughs> พี่รัฐพลนะคะตอบกลับนะคะป๋าปานสวัสดีครับพี่วันกระทมตาให้ไอศครีมมาแล้วก็หัวทานกันแล้วก็ทานข้าว หนุ่มใต้ทั้งทานทักทายอาจารย์อินตุงแช่ตุงตุงแช่ <laughs> ป๋าปันตอบกับวงเดือนนะคะแม่วงเดือนครับผมน้องจี๊บนะคะน้องจิ๊บใช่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  <laughs> อีกคนไปไหนนะยังไม่มาเนี่ยสงสัยทำงานเนาะนะคะผู้บ่าวอ่ะใช่ในสาร อ่าแม่หนูอะไรนะแง้มแง้มไว้ด้วยนะคะ แม่วงเดือนนะคะแม่ขอป๋า <laughs> พี่รัฐพลนะคะตอบกลับนะคะป๋าปานสวัสดีครับพี่วันกระทมตาให้ไอศครีมมาแล้วก็หัวอันขอบคุณหนุ่มใต้ที่มาเปิดตาให้จ้า สู้ๆจ้าพี่นันเนาะนี่ นะคะขอบคุณสำหรับดวงใจสีเขียวที่มอบให้น้องนะคะพี่มนูนก้อนคำนะคะ <coughs> ก็ใกล้แล้วนะใกล้จะลงแล้วเหลืออีกห้า นะคะขอบคุณสำหรับดวงใจสีเขียวที่มอบให้น้องนะคะพี่มนูนก้อนคำนะคะ ก็ใกล้แล้วนะใกล้จะลงแล้วเหลืออีกห้าเช่มวยบนไทยไก่ชนนะคะพ่อพ่อพ่อนะคะร้องเพลงเพราะนะนะคะสวัสดีรอบห้องครับมาอยู่ในทกสอ๋อ โอเคขอบคุณนะคะ อ่าพี่สมคิดตอบกับพี่มนุษย์ก้อนคำสวัสดีค่ะ นะคะขอบคุณนะคะ แล้วก็พี่มนุษย์ตอบกับน้องหนุ่มใต้ <laughs> ก็รอจริงอ่ะนะ ก็จริงๆเนาะอ่า <laughs> พี่น้องจิมนะคะตอบกับพี่นานสวัสดีจ้าพี่นันคนสวยหายหายได้ยังไง งงมากงง ป่าบานทำงานก่อนได้เลยค่ะนะคะ คนของใจใช่ไหมใช่ไหมป๋านะคะตามหาคนของใจใช่ไหมขอบคุณน้องที่มาเปิดตาให้เสื้อสีขาวนะคะ นะคะ เมื่อกี้คงจะไม่ได้ แต่ก็เอาไว้ก่อน สวัสดีเก้าอี้มีข้างๆก็จับไว้เด้อน้องนะ <laughs> นะคะ พี่ๆเขาก็แซวๆกันไปนั่นละนะคะผมสวัสดีครับพี่นานคนสวยพี่ใช้โทรศัพท์ไปมึงนะคะไม่เป็นไรนะคะพี่น้องจิ๊บจิราพรจะ เหลืออีกสองนาทีนะคะเออสามนาทีนะน้องขอเลยนิดๆนะคะแม่วงเดือนสวัสดีค่ะพี่คนตอนคนรุ่นใหม่ค่ะจะหน้าตาประมาณอย่างนี้นะคะปวดหัวใจหรอมาถึงก็